การพิชิตแอฟริกาเหนือก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับพี่น้องครับ ซึ่งเป็นการผนวกดินแดนบางส่วนของแอลจีเรียและโมร็อกโกในช่วงราวๆปีคริสตศักราช หกร้อยแปดสิบ และมีกองทัพมุสลิมที่ได้ข้ามช่องแคบจิบรอลตาร์ไปยังยุโรปในช่วงปีคริสตศักราช เจ็ดร้อยสิบเอ็ด และเรื่องราวต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับอิสลามกับทวีปแอฟริกาครับ ต้องบอกก่อนว่าตามการสำรวจของศูนย์วิจัยพิวในทวีปแอฟริกานั้นมีจำนวน สิบสาม ประเทศที่มีชาวมุสลิมจำนวนอย่างน้อยเนี่ยร้อยละยี่สิบนะครับ หรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่นับถืออิสลาม ยกตัวอย่างก็เช่นประเทศมาลีที่มีมุสลิม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไนจีเรีย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แคเมรูน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตูนิเซีย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กินีบิเซา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยูกันดา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ โมร็อกโก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เซเนกัล ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ชาด ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เอธิโอเปีย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไลบีเรีย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไนเจอร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแทนซาเนีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือประชากรมุสลิมนะครับ และสามประเทศนะครับที่มีผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามมากที่สุดก็คือประเทศไนจีเรีย คิดเป็นร้อยละห้าสิบของประชากรทั้งหมด ส่วนในประเทศอียิปต์เนี่ยคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหนึ่ง ของประชากร และประเทศแอลจีเรียร้อยละประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้า ของประชากรนะครับ การเดินทางของอิสลามในช่วงเดือนธันวาคม ปีคริสตศักราช หกร้อยสามสิบเก้า ที่นำโดยอัมอิบนุอาส ผู้ว่าการปาเลสไตน์ เดินทัพจำนวน สี่พัน นาย ไปยังอียิปต์ อัมซึ่งเป็นเศาะฮาบะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนหนึ่งนะครับ ได้ยกทัพไปยังอียิปต์ ได้เดินทางจากกาซาไปถึงราฟาใกล้ชายแดนของอียิปต์ ในตอนนั้นเนี่ยท่านอุมัรได้ส่งทูตไปยังอัมอิบนุอาสบอกให้ยกทัพกลับนะครับ แต่ว่าอัมก็ได้ใช้กลอุบาย และก็ได้บอกกับผู้ส่งสารว่าเขาจะอ่านจดหมายของคอลิฟะห์อุมัร เมื่อกองทัพหยุดเดินทัพในวันนั้น จากนั้นอัมก็ได้นำกองทัพมุ่งหน้าไปยังเอลอาริชในประเทศอียิปต์ก่อนที่จะอ่านจดหมายนั้น และเรียกประชุมสภาสงคราม ซึ่งเห็นด้วยกับเขาว่าเนื่องจากพวกเขาอยู่ในอียิปต์แล้วจึงสายเกินไปที่จะเชื่อฟังคำสั่งของคอลิฟะห์อุมัร อย่างที่เขาบอกกันไว้นะครับว่าแม่ทัพเนี่ยอยู่ในสนามรบแล้วไม่จำเป็นต้องฟังคำสั่งนะครับ กองทัพมุสลิมนะครับมีจำนวนไม่มากนักเดินทางไปตามชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนของคาบสมุทรซีนาย และไปถึงเพลูเซียม เมืองที่อยู่ริมฝั่งตะวันออกของสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์ พวกเขาได้ล้อมเมืองและยึดเมืองได้ในเดือนกุมภาพันธ์คริสตศักราช หกร้อยสี่สิบ ชาวเบดูอินจำนวนมากจากคาบสมุทรซีนายเดินทางมาสมทบกับกองทัพของ muslim ทำให้กองทัพมีกำลังพลเพิ่มมากขึ้นหลังจากสูญเสียกำลังพลในการยึดเพลูเซียม อัมอิบนุลอาสและกองทัพได้เดินทัพไปทางใต้สู่เบลเบอิสซึ่งอยู่ห่างจากเมมฟิสประมาณ สี่สิบ ไมล์ ซึ่ง muslim นั้นได้เสนอทางเลือกให้แก่กองทหารให้เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามหรือยอมจำนนด้วยการจ่ายยิซยะห์หรือทางเลือกสุดท้ายก็คือทำการสู้รบกันผู้บัญชาการกองกำลังของเมืองนั้นเนี่ยซึ่งเป็นเมืองของคริสเตียนไบแซนไทน์นะครับที่ชื่อว่าอาเรติออนก็เลือกที่จะสู้รบครับแต่ว่าก็ได้พ่ายแพ้นะครับแก่ฝ่าย muslim และก็ได้ถูกสังหารในที่สุดอัมอิบนุลอาสกับกองทัพ muslim จึงได้เข้ายึดเมืองในเดือนมีนาคมคริสตศักราช หกร้อยสี่สิบ นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับในการ พิชิตแอฟริกานะครับ หลังจากยึดเมืองได้ในช่วงเดือนมีนาคมคริสตศักราช หกร้อยสี่สิบ อัมอิบนุลอาสก็ได้เคลื่อนทัพไปยังเมืองบาบิโลนที่มีป้อมปราการล้อมรอบซึ่งบาบิโลนตั้งอยู่ใกล้กับเมืองไคโรในอียิปต์นะครับปัจจุบันกล่าวกันว่าป้อมปราการนี้สร้างโดยชาวอัสซีเรียหรือเปอร์เซียและตั้งชื่อตามเมืองที่มีชื่อเสียงในเมโสโปเตเมียนะครับอย่างไรก็ตามครั้งนี้ฝ่าย muslim ไม่สามารถเอาชนะได้เนื่องจากทหารโรมันที่ประจำป้อมปราการนี้มีจำนวนมากกว่าถึงหกต่อหนึ่งนะครับสงครามนี้ทำให้ muslim นั้นจำเป็นที่จะต้องล่าถอยต่อมาในช่วงฤดูร้อนคอลีฟะห์อุมัรอิบนุคอตตอบที่ก่อนหน้านี้ได้คัดค้านการรุกรานอียิปต์นะครับในตอนนี้ท่านอุมัรได้ตกลงที่จะส่งกำลังเสริมจำนวน แปดพัน นายซึ่งทำให้กองกำลัง muslim ในอียิปต์มีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าด้วยกันโอ้พี่น้องครับกำลังเสริมดังกล่าวเป็นขุนศึกของอิสลามเป็นชาวอาหรับนักรบที่มีชื่อเสียงเรียงนามในสมัยนั้นเลยทีเดียวที่นำโดยท่านซูเบรอิบนุอาวามครับท่านซูเบรคือเศาะฮาบะห์ที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับท่านนบีมุฮัมมัดนะครับที่ผ่านชัยชนะผ่านศึกมาอย่างโชคโชนเลยทีเดียวเป็นหนึ่งในสิบของเศาะฮาบะห์ที่ท่านนบีได้รับรองว่าจะได้ขึ้นสวรรค์นะครับซึ่งท่านซูเบรเคยได้รับชัยชนะเหนือพวกโรมันที่เมืองยัตมุกและส่งผลให้ muslim สามารถพิชิตซีเรียและปาเลสไตน์ได้และในครั้งนี้ก็เกิดการปะทะและโจมตีระหว่างกองทัพอาหรับในอียิปต์ตอนเหนือกับกองทัพโรมันและแล้วในที่สุดนะครับพี่น้องผู้มีศรัทธาครับคืนวันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคมคริสตศักราช หกร้อยสี่สิบ ท่านซูเบรอิบนุอาวามได้นำกองกำลังนักรบยอดฝีมือปีนกำแพงบาบิโลนเปิดประตูและให้พี่น้อง muslim กองกำลัง muslim เข้าไปยึดเมืองได้สำเร็จนะครับและศึกครั้งนี้ความพ่ายแพ้ของไบแซนไทน์ทำให้อำนาจของพวกเขานั้นพังทลายลงในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ไซรัส อัครบิดรแห่งอเล็กซานเดรีย ซึ่งในตอนนั้นดำรงตำแหน่งเป็นอุปราชไบแซนไทน์ได้ยอมจำนนต่อกองทัพมุสลิมฝ่ายมุสลิมนะครับ และได้ยอมรับอำนาจอธิปไตยของอิสลาม และได้ทำข้อตกลงว่าชาวคริสเตียนทุกคนจำเป็นที่จะต้องจ่ายยิซยะห์จ่ายภาษีเหมือนกับประชากรทั่วไปทุกๆคน เป็นการปกครองในแบบฉบับของอิสลามนะครับ เพราะในขณะนั้นเนี่ยแอฟริกามีการปกครองแบบกดขี่ข่มเหงรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่า มีการแบ่งแยกชนชั้น และก็ถูกกดขี่กันอย่างมากมาย และมีประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างไร้มนุษยธรรมอยู่ในแอฟริกาขณะนั้น ทำให้อิสลามนั้นต้องรุกเข้าไปเพื่อที่จะจัดระเบียบสังคมใหม่นะครับ อย่างไรก็ตามจักรพรรดิโรมันเฮราคลิอุสก็ได้ปฏิเสธที่จะลงนามในสนธิสัญญานี้เหมือนกับไซรัส และจักรพรรดิเฮราคลิอุสก็ได้ปลดไซรัสออกจากตำแหน่งอุปราชด้วยเพื่อตอบโต้ฝ่ายมุสลิม อัมอิบนุลอาสจึงได้นำชาวมุสลิมไปทางเหนือตามแม่น้ำไนล์จากบาบิโลนไปยังอเล็กซานเดรีย ซึ่งกองทัพไบแซนไทน์ชุดใหม่กำลังรวมกำลังกันอยู่ พวกเขาเอาชนะกองกำลังป้องกันและปิดล้อมเมืองได้ อย่างไรก็ตามอเล็กซานเดรียเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดและร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับในเวลานั้นในแถบเมดิเตอร์เรเนียน และแน่นอนครับการปกป้องการคุ้มกันที่แน่นหนาอย่างมากเลยทีเดียว ทำให้มุสลิมเนี่ยอยู่รอบนอกและทำการปิดล้อมเป็นระยะเวลาหลายเดือนด้วยกัน การปิดล้อมครั้งนี้เรียกว่าการปิดล้อมโดยไม่มีจุดสิ้นสุดเลยทีเดียวนะครับ แต่แล้วสุดท้ายนะครับ เกิดแก่เจ็บตายก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนเรานะครับ เป็นสัจธรรม จักรพรรดิเฮราคลีอุสก็ได้สิ้นพระชนม์ในเดือนกุมภาพันธ์คริสตศักราช หกร้อยสี่สิบเอ็ด กองทัพที่จักรพรรดิเฮราคลีอุสวางแผนจะส่งไปช่วยเหลืออเล็กซานเดรียก็แตกกระจาย ไม่ต้องการที่จะเข้าสู้รบกับมุสลิม เมื่ออเล็กซานเดรียขาดความช่วยเหลือ บรรดาแม่ทัพผู้นำผู้พิทักษ์เมืองก็ค่อยๆอ่อนแอลง จนกระทั่งนะครับ กองทัพมุสลิมก็บุกโจมตีและยึดเมืองได้สำเร็จในเดือนกันยายนคริสตศักราช หกร้อยสี่สิบเอ็ด นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการพิชิตแอฟริกา และต่อมาก็ได้มีการลงนามสนธิสัญญาฉบับใหม่ในวันที่ แปด พฤศจิกายน คริสตศักราช หกร้อยสี่สิบเอ็ด โดยระบุว่ากองทหารไบแซนไทน์จะอพยพออกจากอียิปต์ ชาวคริสเตียน และชาวยิวได้รับสัญญาว่าจะได้รับความคุ้มครองจากมุสลิมนะครับ รวมถึงสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมุสลิมนั้นมิได้ทำลายเลยแม้แต่สถานที่เดียวครับพี่น้องครับในเวลาเพียง สอง ปี กองทัพมุสลิมที่มีจำนวนเพียง สี่พัน นาย ต่อมาก็ได้เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นาย ก็สามารถยึดครองเมืองที่ร่ำรวยที่สุดของจักรวรรดิโรมัน และยึดครองเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนอิสลามได้สำเร็จ อียิปต์จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ายึดต่อไปของมุสลิม ในทางตะวันตกตามแนวชายฝั่งแอฟริกาเหนือ ในปีถัดมาคริสตศักราช หกร้ ร้อยสี่สิบสอง อัมได้นำกองทัพเข้าสู่ไซรีไนกาและยึดครองได้โดยไม่มีการต่อสู้ใดๆ และพวกเขาก็ไม่ได้ต่อต้านใดๆเลยนะครับพี่น้องครับ โดยการที่พวกเขานั้นเห็นความเกรียงไกรของกองทัพ muslim และยากนักที่จะต่อสู้ ยากนักที่จะต้านทาน ต่อมาในช่วงปีคริสตศักราช หกร้อยสี่สิบสาม กองทัพ muslim ได้ข้ามลิเบีย จนกระทั่งไปถึงตริโปลี และส่งข้อความถึงกษัตริย์ว่าทางไปทางตะวันตกนั้นโล่ง และหากผู้นำแห่งศรัทธาชนต้องการพิชิตดินแดนเพิ่มเติม เราก็สามารถทำได้ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ โอ้พี่น้องผู้มีศรัทธาครับ ท่านอุมัรได้สั่งให้เขารวบรวมอำนาจควบคุมอียิปต์แทนที่จะขยายอำนาจของตนออกไปมากจนเกินไป เพราะจะกลายเป็นการบุกรุกข่มเหงรังแกผู้อื่น แทนที่จะสร้างความสงบสันติให้แก่ประชาชาติบนโลกใบนี้นะครับ การขยายตัวของ muslim ดำเนินต่อไปในแอฟริกาเหนือ จนกระทั่งระยะเวลาได้ล่วงเลยมาเป็นเวลา สามสิบ ปีโดยประมาณนะครับ หลานชายของอัมอิบนุอาสที่มีชื่อว่าอุกบะอิบนุนาฟิเป็นหัวหน้ากองทัพ muslim ได้เดินทางไปทางตะวันตกอีกครั้ง และได้ข้ามทะเลทรายโดยเดินทัพและจัดเสบียงด้วยความระมัดระวังไปถึงแอฟริกา ซึ่งชื่อโบราณของดินแดนปัจจุบันคือตุนิเซีย ในปีคริสตศักราช หกร้อยเจ็ดสิบ กองทัพของอุกบะได้สร้างเมืองไคโรวาน ซึ่งอยู่ห่างจากคาร์เทจไปทางใต้ประมาณ แปดสิบ ไมล์ เพื่อใช้เป็นฐานทัพสำหรับการพิชิตเพิ่มเติม กองทัพ muslim เลี่ยงที่จะปะทะกับกองทัพโรมันในภูมิภาคนั้น และเดินหน้าต่อไปยังเมืองอื่นๆ ข้ามดินแดนที่ในปัจจุบันก็คือประเทศแอลจีเรีย และประเทศโมร็อกโก จนกระทั่งไปถึงชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกในปีคริสตศักราช หกร้อยแปดสิบสอง มีตำนานนะครับ มีเรื่องเล่าที่เล่ากันว่า เขาได้ขี่ม้าลงไปในมหาสมุทรจนลึกถึงหน้าอก และร้องตะโกนว่า โอ้พระเจ้า หากทะเลไม่ขัดขวางฉัน ฉันคงควบม้าไปตลอดกาล เหมือนอเล็กซานเดอร์มหาราช ยึดมั่นในศรัทธาของอัลลอฮ์ และต่อสู้กับพวกนอกรีต อุกบะห์ได้ขัดแย้งกับชาวเบอร์เบอร์ในปีคริสตศักราช หกร้อยแปดสิบสาม และก็ได้ถูกสังหารจนเสียชีวิตนะครับ โดยการซุ่มโจมตีโดยคูไซลา กษัตริย์เบอร์เบอร์ของคริสเตียนแห่งอัลตาวา ในบริเวณรอบๆตะเลมเซนในปัจจุบัน ชาวเบอร์เบอร์ยึดเมืองไคโรวานได้สำเร็จจาก muslim แต่ทว่ากองกำลังเสริมของ muslim ก็ได้ยึดกลับมาในปีคริสตศักราช หกร้อยแปดสิบแปด ก็คือ ห้า ปีหลังจากที่อุกบะถูกสังหารนะครับ และในปี หกร้อยแปดสิบแปด คูไซลาที่ลอบสังหารอุกบะก็ได้ถูกสังหารในปีนี้นะครับ จนกระทั่งเมื่อราวๆปีคริสตศักราช หกร้อยเก้าสิบสอง ฮัสซัน อิบนุอัลนูมัน ได้รับการแต่งตั้งจากอับดุลมาลิก ซึ่งเป็นผู้นำคนใหม่เพื่อพิชิตแอฟริกาเหนือให้สำเร็จ เขาได้รับมอบหมายให้จัดกองทัพจำนวน สี่หมื่น นาย ซึ่งถือว่ามีจำนวนมากเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในเวลานั้นเนี่ยกองทัพที่มีจำนวนถึง สี่หมื่น นายเนี่ยถือว่ามีมากนะครับสำหรับ muslim และก็ได้เข้ายึดคาร์เทจ เมืองหลวงของอาณาจักรไบแซนไทน์ในปีคริสตศักราช หกร้ ร้อยเก้าสิบห้า และดูเหมือนว่าเมืองคาเทจนี้จะเป็นเมืองร้างนะครับ เนื่องจากว่าผู้คนได้อพยพออกไปแล้ว และในเวลาต่อมาเนี่ยชาวโรมันก็ได้ยึดคาเทจกลับคืนมาได้เช่นกันนะครับ จนกระทั่งต่อมาในปีคริสตศักราช หกร้อยเก้าสิบแปด ฮัสซัน อิบนุอัลนุมัน พร้อมที่จะกลับเข้าสู่สมรภูมิอีกครั้งหนึ่ง และได้รับกำลังเสริมและทหารเบอร์เบอร์จำนวนหลายพันคนที่เข้ารับอิสลามแล้ว และพวกเขานั้นไม่พอใจการปกครองของอัลคาฮินา ซึ่งเป็นชาวเบอร์เบอร์เนี่ยได้พร้อมที่จะเข้าร่วมสนับสนุนกองทัพมุสลิมนะครับ จนกระทั่งสามารถพิชิตเมืองนี้ได้ จากนั้นก็โจมตีเมืองคาเทจอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้ก็เป็นการโจมตีอย่างราบคาบ สามารถพิชิตเมืองได้สำเร็จ ฮัสซันกลายเป็นผู้ว่าราชการคนใหม่ของเมือง จนกระทั่งถึงปีคริสตศักราช เจ็ดร้อยสี่ นะครับ ฮัสซันก็ได้ก่อตั้งเมืองตูนิสแห่งใหม่ใกล้กับซากปรักหักพังของคาเทจที่ได้ถูกทำลายไปในช่วงปีคริสตศักราช หกร้อยเก้าสิบแปด นั่นเอง ซึ่งเป็นเวลาประมาณ หก ปีนะครับ หลังจากที่ได้ทำลายเมืองคาเทจลง ก็ได้สร้างเมืองตูนิสขึ้นมาใหม่ และก็ได้เริ่มสร้างกองเรือปฏิรูปการบริหารในแบบฉบับของอิสลาม และเริ่มกระบวนการเปลี่ยนชาวเบอร์เบอร์ในท้องถิ่นเรียกร้องพวกเขาให้เข้ารับอิสลาม ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ พี่น้องผู้มีศรัทธาครับ ได้สร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับอิสลาม และการขยายอำนาจของพี่น้องมุสลิมในทั่วแอฟริกาเหนือ ทั้งชายฝั่งไปจนถึงโมร็อกโกและหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็มีการเดินทัพไปพิชิตสเปนในเวลาต่อมานะครับ ในช่วงคริสตศักราช เจ็ดร้อยสิบเอ็ด นั่นเอง พี่น้องผู้มีศรัทธาครับ นี่คือประวัติศาสตร์อิสลามที่สำคัญ นี่คือความมหัศจรรย์ของกองทัพมุสลิม ต้องบอกว่าถ้าอิสลามไร้ซึ่งคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรม มโนธรรม และมนุษยธรรมแล้ว บรรดาประชากรในแอฟริกาก็คงไม่ตอบสนองสิ่งนี้อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือการพิชิตดินแดนเพื่อที่จะนำสัจธรรมบางอย่างมาสู่มนุษย์ทั้งหลาย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ ในแถบแอฟริกา และถ้าใครมีรายละเอียดที่ลึกกว่านี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องกลุ่มชนรุ่นหลังได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้และได้เข้าใจอย่างละเอียดและลึกซึ้งกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
คนผ่านไปหรือใครผ่านมาก็มาสลามมะของผมได้ที่นี่นะครับ บารอกัตละลาแลนด์ ดินแดนฮาลาล ย่านชานกรุง